เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน ผมได้ยินลุงข้างบ้านบอกว่าถ้าหมูตายก็ให้สร้างหมู เฮ้เฮ้ใช่แล้วแหละ ผมก็เลยตัดสินใจสร้างมอดที่คุณสามารถเอา amethyst ไปเผาเอาคริสตัลและเอาคริสตัลไปฆ่าหมูเพื่อเอาเพื่อเอาคริสตัลไปสร้างหมูอีกทีนึง เราเริ่มโปรเจกต์ด้วยการที่ว่าเรานั้นไปโหลดโปรเจกต์เปล่าที่เขาทิ้งเอาไว้ในเว็บของ GitHub อยู่แล้ว ดีไซน์แรกที่ผมออกแบบเอาไว้เนี่ยก็คือการที่ผมเนี่ยจะสร้างบล็อกใหม่สีชมพูขึ้นมา แล้วก็จะนำหัวหมูเนี่ยไปวาง เพื่อให้เกิดหมูใหม่เป็นลักษณะคล้ายกับการเสกบอส Wither แต่การสร้างหัวหมูเนี่ยมันยากกว่าที่ผมคิดไว้เยอะมากๆ ทำให้ผมต้องออกแบบใหม่ ต่อมาผมก็ได้ออกแบบให้เราเนี่ยสามารถนำคริสตัลชนิดพิเศษที่เพิ่มเข้าไปในตัวเกมเนี่ยไปคลิกขวากับตัวของหมู เพื่อให้สามารถนำคริสตัลนั้นเนี่ยไป craft เป็นไข่เกิดของหมูนั่นเอง ต่อมาผมก็เลยได้เพิ่มไอเทมคริสตัลชนิดพิเศษที่ผมว่าไปเนี่ยเข้าไปได้ด้วยดี ไม่มีปัญหาเลยเลย หลังจากที่เรานั้นได้เพิ่มคริสตัลชนิดพิเศษเข้าไปแล้วเนี่ย ต่อมาผมก็ต้องเขียนให้ตัวของผู้เล่นนั้นสามารถนำคริสตัลชนิดพิเศษที่ว่าเนี่ยไปคลิกขวากับตัวของหมู เพื่อที่มันจะได้กลายเป็นคริสตัลหมูได้ ซึ่งผมก็มารู้ทีหลังว่ามันจะต้องโค้ดกับตัวของหมู ไม่ใช่ตัวของไอเทมคริสตัลชนิดพิเศษที่ผมว่า ซึ่งเท่ากับว่าผมจะต้องเขียนโค้ดระบบที่ว่าเนี่ยลงไปในไฟล์โค้ดต้นฉบับของหมู ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยมันทำไม่ได้ แต่ก็โชคดีที่ตัวของ Fabric เนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่า Mixin ที่สามารถให้เราเนี่ยเขียนโค้ดลงไปในไฟล์ใหม่ และระบบก็จะสามารถนำโค้ดที่เราเขียนเนี่ยยัดเข้าไปในไฟล์ต้นฉบับได้ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ ยากพอสมควรเลยแหละ
<laughs> ไอ้หน้างูมึงโดนกูนี่เคยทำแต่พีระมิดมึงคิดว่ามึงจะชนะกูได้กันเหรอโดยที่ต้องเขียนโค้ดแล้วโค้ดที่แกเขียนจะต้องไปอยู่ในไฟล์ต้นฉบับโดยไม่รู้เลยว่ามันจะบั๊กไหมได้อย่างนั้นเหรอ
บ้าเอ้ย ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ ฉันก็จะไม่มีคลิปลงนะสิ แต่ฉันคนเดียวเนี่ยนะ ไม่ต้องห่วงลูกช้างของข้า นั่นนี่ เดเดริกะ私はミクシン鳥類だ。はあ、これは。さよなら。
เมื่อกี้มันพูดญี่ปุ่นใช่ไหมวะน่ะ ไอชิบหายไอ้เหี้ยลำบากกันนั่งแปลได้แม่งเอ้ย
お前、お前は俺を見下せないが、ミクシン鳥類。
นานี่
ว้าวเรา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  หลังจากที่ผมนั้นได้ใช้เวลาในการพยายามที่จะอ่านเอกสาร Mixing และทำความเข้าใจกับมันสักเล็กน้อยเนี่ย ผมก็สามารถทำระบบตรงนั้นให้สำเร็จได้แล้ว ซึ่งมันทำให้ผมดีใจมากๆเลยแหละ เอ้า เดี๋ยวนะ มันเสร็จแล้วเด้
ไอ้ไอ้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะฮะฮะยังมึงอีกอะ
มันยังไม่ได้มีแค่นี้ ตอนนี้มันไม่ได้มีแค่หมูแล้ว วันนี้มันมีทั้งไก่ทั้งวัวทั้งแกะด้วยนะ
ผมเขียนเสร็จแล้ว ใช่ ผมเพิ่งมานั่งเขียนเพิ่มให้ทั้งไก่ทั้งวัวทั้งแกะใช้คริสตัลกับมันได้หมดละ อืม พอมาคิดดูอีกทีผมว่าผมมาเสียเวลาทำบล็อกเพิ่มอีกสักหน่อยไม่น่าเสียหายมั้งเนาะ
Two thousand years later.
โอเค ตอนนี้ผมก็เพิ่มบล็อกทั้งสี่เสร็จละ แล้วก็บวกอีกสอง ซึ่งพูดอย่างตรงไปตรงมาเลยก็คือผม ผมแม่งไม่ใช่คนที่ทำ texture เป็นแล้วก็ทำภาพพิกเซลสวยๆด้วยแหละ ผมไม่ใช่คนอย่างนั้นนะ <laughs> วันๆเอาแต่นอนเอาอะไรมากอะเอาล่ะ ตอนนี้ก็ต่อไป เดี๋ยว สคริปต์มันหมดแล้วอะ
ฮะ พี่จริงไหมเนี่ย มันมันหมดแล้วเหรอ
หมด หมดแล้ว มันมันไม่มีอะไรแล้วเนี่ย แค่นี้วะเนี่ย จริงไหมเนี่ย
ก็ถ้าสคริปต์มันหมดแค่นี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้งพี่
โอเค โอเค แล้วก็แล้วปิดคลิป นึกว่าจะมีสปงสปอนไม่มี